สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวของคนหูแหลมค่ะ ก็ขอโทษด้วยนะคะที่ห่างหายไปนานเพราะว่าคือบอกตรงๆว่ามันมี ธุระส่วนตัวนะคะ <laughs> จริงๆแล้วติดเกมค่ะ ติดเกมชื่อ Dave the Diver นะคะ คือนั่งเล่นไปเล่นมาคือเล่นไป 20 ชั่วโมงแล้วมันเป็นเกมที่ดีมากเลย แล้วก็ โอเค ขอโทษค่ะที่ติดเกมแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำรีวิวเลยอ่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวตัวอะไร เราจะมารีวิวตัว Edifier Neodots ค่ะ นี่ด้านในเป็นแบบนี้เนาะ มาที่สเปคพื้นฐานค่ะ สเปคพื้นฐานของเจ้า Edifier Neodots นั้นมี Bluetooth เวอร์ชัน5.4 codec อยู่ที่ SBC AAC และ LDAC ค่ะ มี IP55 ป้องกันฝุ่นได้ แล้วยังป้องกันน้ำฉีดจากรอบทิศได้ด้วยนะคะ แบตอยู่ที่ 12 ถึง 17 ชั่วโมง ฟังแค่นี้ก็ขนลุกแล้วอะอยู่ได้โคตรนานเนาะ ต่อได้ 2 เครื่อง มี ANC มี Ambient Mode แล้วก็มีไมค์ถึง 6 ตัว มี Game Mode ด้วยนะ ก็เรื่องวัสดุและการดีไซน์นะคะ ก็ต้องบอกว่า Edifier คะในที่สุดคุณก็เปลี่ยนดีไซน์สักที คือปกติอะค่ะ ที่เราเจอตัว Edifier ย่านราคา 2-3 พันเนี่ย มันจะเป็นรูปแบบโซฟีแบบกระชับอะค่ะ มีปีกออกมานะคะ เป็นลักษณะของเขา แต่ว่ารอบนี้เนี่ยคือเขาเปลี่ยนออกมาเป็นกึ่งก้านกึ่งกลมนะคะ วัสดุดูดีผิวสัมผัสเรียบหรูแต่ดูแพง มีประกายวิ้งวิ้งเหมือนกากเพชรออกมาตรงตัว body นิดๆนะคะ คือมันสวยมากเลยนะ แต่ว่ารูปร่างมันทำไมมันอ้วนอย่างเงี้ย คือมันทำให้ดิฉันนึกถึงแบบหมูเด้งอะเนี่ยคุณดูนี่ดิ คือมันกลมๆแบบถ้าคนที่หูใหญ่เนี่ยอาจจะใส่ไม่มีปัญหา แต่สำหรับดิฉันที่เป็นคนหูเล็กเนี่ย เวลาใส่เข้าไปมันจะแบบว่า มันจะ อ้วนๆนิดนึงเนี่ยมันล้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 นอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่หูใหญ่ดิฉันคิดว่ามันใส่ได้สบายค่ะ ส่วนตัวเคสเนี่ย เอาตรงๆไหม <laughs> วัสดุมันแบบว่าดู
ก๊องแก๊งไปนิด ในราคาเกือบ 4,000 แน่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเคสกันนะคะ ใช้ได้อยู่นะ คือเคสเนี่ยมันปิดสนิทปิดดังแป๊กแป๊กแป๊กแต่ว่าตัวพลาสติกเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูพรีเมียมแต่อย่างใดนะคะ ก็เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างจะเกรดปกติ <laughs> ในเรื่องของ ANC นะคะ ค่าย Edifier เนี่ยเขาทำ ANC ดีมาโดยตลอด รวมถึงเจ้าตัว Edifier Neodots ก็เช่นเดียวกันค่ะทำ ANC มาดีมากเลยค่ะ คือตัดเสียงย่านต่ำได้ดี ย่านกลางก็ดี แต่ย่านเสียงสูงเนี่ยมันก็ยังมีเสียงเข้าอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าคุณจะรู้สึกว่าเสียงแบบเสียงคนคุย หรือว่าเสียงที่มันรบกวนรอบด้านคุณที่มันเป็นเสียงมนุษย์ หรือว่าเสียงสูงๆเนี่ยมันจะโดนหดเล็กลงนะคะ มันให้ความเป็นส่วนตัวสูงมาก คือเวลาคุณใส่เข้าไปปุ๊บคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ในที่ส่วนตัวของเรานะคะ ANC จะมีระดับให้เลือกนะคะ ก็คือสูงกลางแล้วก็ต่ำนะคะ 3 ระดับเนี่ยสำหรับดิฉันนะคะ ย่านกลางกับย่านต่ำเนี่ยตัดพอๆกัน ถ้าเป็นระดับสูงนะคะ มันจะตัดย่านพวกเสียงสูงๆเนี่ยให้มันหดเล็กลงค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็นระดับกลางก็จะหดเล็กลงมาน้อยหน่อยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเป็นย่านต่ำเนี่ยเสียงสูงกับเสียงพวกคนคุยเนี่ยมันก็จะโดนหด ไม่เล็กมากนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต่อให้คุณปรับต่ำที่สุด มันก็ยังรู้สึกเงียบอยู่ดี เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่า ANC เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ ในขณะที่ Ambient Mode นะคะ ดิฉันรู้สึกว่าเฉยๆกับมันแฮะ คือมันยังได้ยินเสียงภายนอกนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ชัดไม่ได้ธรรมชาติขนาดนั้น ยังมีความอุดอู้อึดอัดอยู่บ้าง แล้วต่อให้ปรับ Ambient Mode ไปสุดแล้วเนี่ย มันยังรู้สึกว่าเรายังได้ยินเสียงภายนอกในระดับประมาณสัก 60-70% นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ในระดับที่ใช้งานได้แต่ว่าไม่ได้ประทับใจขนาดนั้นนะคะ เรื่องแอปและการปรับแต่งนะคะ เจ้า Edifier Neodots เนี่ยก็รองรับแอปตัวใหม่ของ Edifier นะคะ ชื่อว่า Edifier Connects ลงท้ายด้วย X นะคะ ไม่ใช่ Connect Connects ค่ะ แอปเวอร์ชันใหม่ของทาง Edifier เนี่ยก็ถือว่าดีนะ คือ interface มันเนี่ยก็สวยงามเป็นสีดำ บอกตรงว่าชอบมากเวลาที่แบบแอปมันมีธีมสีดำให้อ่ะ คุณเข้าใจไหม feel ประมาณว่า นอนเล่นมือถืออยู่กลางคืนน่ะแล้วเราอยากจะเข้าไปปรับ EQ นิดนึง แล้วพอไปเจอแบบแอปประเภทสีขาวอย่างเงี้ย เปิดทีนึงนี่ตาแทบจะบอด <laughs> แต่ Edifier นะคะทำแอปออกมาเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยค่ะ เวลาที่เราจะปรับโหมดต่างๆเนี่ย มันจะให้เราบีบก้านเอานะคะ ซึ่งการบีบก้านเนี่ยในแอปสามารถไปปรับระดับความไวต่อการกดได้ด้วย ก็คือประมาณว่าคุณอยากจะให้มัน sensitive แบบนิดๆแล้วก็ไปเลย หรือว่าจะให้กดสักแป๊บนึงแล้วมันค่อยตอบสนองเนี่ย อันนี้ก็สามารถไปปรับเอาได้นะคะ แต่ก็จะมีข้อเสียอยู่นิดนึง คือดิฉันคิดว่า Edifier Connect เนี่ย เวลาที่มันหาหูฟังที่ต่อกับมันอยู่เนี่ย มันหานานอยู่นะ แล้วบางทีเวลามันหาไม่เจอค่ะ คุณจะต้องแบบไปปิดแอปแล้วเข้าใหม่ถึงจะ ได้ผลนะคะ แบตนะคะ แบตเนี่ย จบสิ้นกันเสียทีนะคะ การบูลลี่ Edifier ที่บอกว่าทำมาดี เสียงดี ANC ดี อะไรก็ดี แถมหูฟังยังเท่ แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือแบตแม่ง
น้อยนิดกระปิดลิด
แต่ว่า Edifier ตัวเนี้ยมันทำมาเพื่อลบข้อครหากล่าวหานั้นออกไปค่ะ เพราะว่าเจ้า Edifier Neodots ตัวนี้นะ แบตเนี่ยมันอยู่ได้นาน และมันอยู่ได้นานที่สุดเท่าที่ดิฉันจะเคยทดสอบหูฟังมาเลยค่ะ ถ้าปิด ANC นั้นจะอยู่ได้ที่ 17 ชั่วโมง แต่ถ้าเปิด ANC นั้นจะอยู่ได้ที่ 12 ชั่วโมง ซึ่งถ้าดูรูปร่างของน้องเนี่ย ก็จะเห็นว่ามัน อวบใหญ่ แล้วแบตก็ยังแบบ อึดถึกทนอีกด้วย พูดถึงหูฟัง คุณคิดอะไรกันอยู่
อรรถรส
การเชื่อมต่อนะคะ Bluetooth 5.4 เนี่ยก็คือต่อไวดี คือเปิดฝากล่องปุ๊บเนี่ย ก็จะใช้เวลาประมาณ 4-5 วินาทีนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้ 2 เครื่องด้วย เพียงแค่เข้าไปปรับในแอปนะคะ ให้มันสามารถเชื่อมต่อได้ 2 เครื่อง อย่างไรก็ตาม อย่างที่ดิฉันพูดมาโดยตลอด หากท่านจะปรับให้มันต่อ 2 เครื่อง ท่านจะต้องไปปิด LDAC ก่อนนะคะ เพราะว่า LDAC เนี่ยสามารถใช้กับการเชื่อมต่อแค่เครื่องเดียวเท่านั้นค่ะ Game Mode คือจึ้งมากจ้า คือแบบว่า love love delay ต่ำมาก คือเท่าที่ดิฉันทดสอบหูฟังมา มันก็มีหลายตัวที่ดิฉันผิดหวังกับมัน แล้วก็มีไม่กี่ตัวที่ดิฉันประทับใจกับ Game Mode ของมัน สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ delay ต่ำ เล่นเกมฟินมาก รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ขัดหูขัดตา แบบว่า delay น้อยในระดับเสี้ยววิ จัดว่าดีค่ะ
并排走的脚步，没那么同步，却默契的谁之舞。
ก็เรื่องของเสียงเนี่ยดิฉันต้องขอยอมรับว่าเสียงที่ท่านได้ฟังไปเมื่อกี้นี้ ดิฉันใช้ Oppo Reno 12 Pro ในการอัดมันนะคะทำไมรอบนี้ไม่ใช้ Sony เป็นเพราะว่านี่น่าจะเป็นเคสตัวอย่างของสิ่งที่เรียกว่าต้นทางค่ะ ต้นทางของการฟังเพลงเนี่ยก็คือมือถือหรืออุปกรณ์ที่คุณใช้ต่อกับหูฟังในการฟังนะคะ ซึ่งตัวต้นทางอะค่ะก็คือตัวมือถือที่ท่านใช้เนี่ยมันมีผลต่อเสียงของหูฟังที่ท่านต่อกับมือถือตัวนั้นนะคะ แต่ว่าโดยปกติแล้วมันก็จะไม่ได้ต่างอะไรกันขนาดนั้น แต่ดิฉันรู้สึกว่า Edifier Neodots เนี่ยเมื่อเอามาต่อกับ Sony รุ่น 1 Mark 4 ของดิฉันเนี่ยทำไมรู้สึกว่าเสียงมันกระจุกอยู่ตรงกลางอะคือเสียงมันดีนะ แต่ว่ามิติมันอะเนี่ยอันนี้คือใบหน้าของดิฉันใช่ไหมคะ แล้วเสียงมันอยู่แค่ตรงเนี้ย ตรงกลางหัวอย่างเงี้ยของดิฉันอะคือเบสเนี่ยมันมีมวลที่อิ่มหนา แล้วก็กระแทกค่อนข้างจะหนักแน่นเลย แต่ว่ามัน มันไม่กระจายตัวมิติมันแคบอะค่ะทำให้มันรู้สึกว่าเสียงเนี่ยมันแน่นแล้วมันก็อึดอัดไปหน่อยนะคะก็เลยไม่ได้ประทับใจอะไรมากทีนี้ด้วยความสงสัยเนี่ยดิฉันก็เลยเอามันมาต่อกับ Oppo Reno 12 Pro ซึ่งเป็นมือถือแบบว่าย่านกลางๆอะค่ะ แล้วก็เป็นมือถือที่ดิฉันใช้เป็นประจำนะคะเพราะว่าแบตมันอึดมากเลย ก็ปรากฏว่าเอ๊ะ ทำไม เหมือนตอนเราฟังโซนี่อ่ะเราอยู่ในห้องที่มีแสงสลัวๆเหมือนคุกอ่ะแล้วอยู่ดีมีคนมาเปิดสวิตช์ไฟปุ๊บแล้วก็ทุกอย่างก็สว่างขึ้นมาอย่างเงี้ยคือมิติของมันเนี่ยสว่างสะอาดกระจายตัวไม่แสบเสียงแหลมปลายเสียงกระเดื่องชัดเจนไพเราะเสนาะหูแล้วเบสเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่กระแทกแล้วก็ลงลึกเท่ากับตอนที่ต่อโซนี่แต่อย่างน้อยมันไม่กระจุกอยู่ตรงกลางคือมันกระจายกันเข้าไปนะคะเป็นเบสอุ้ย คือมันกระจายเข้าไปนะคะเป็นเบสสายเก็บตัวนะคะแล้วยังไงแล้วคือฟัง Oppo คือเพราะกว่าเหรอคือ ส่วนตัวของดิฉันเนี่ยชอบเสียงที่มาจาก Oppo มากกว่าแต่ว่าถ้าพูดในแง่ของความเป็นกลางเนี่ยก็คือถ้าท่านไหนที่ชอบมิติกระจายกว้างๆเน้นโปร่งเน้นฟังแล้วสบายหรือว่ารู้สึกว่าไม่ชอบเบสกระแทกเยอะเกินไป ต่อกับ Oppo มันจะเพราะกว่าแต่ว่าถ้าคุณชอบแบบชอบเบสกระแทกหน่อยลงลึกๆหน่อยเนี่ย ต่อกับโซนี่มันก็จะเพราะกว่าแต่อย่างว่ามิติมันก็จะอยู่แค่ตรงแบบตรงกระจุกอยู่ตรงกลางหัวแค่นั้นเองอะดิฉันไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่ามันเป็นที่ตัวฮาร์ดแวร์ของมือถือโซนี่ไหมหรือมันเป็นที่ความไม่เข้ากันของตัว หูฟังกับตัวมือถือหรือเปล่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษานะคะยังไงถ้าท่านไหนมีความรู้เรื่องนี้ก็มาแบ่งปันกันได้ค่ะ แล้วสรุปหูฟังตัวนี้ฟังเสียงอะไรได้บ้างอ่ะโอเคส่วนตัวดิฉันฟังได้ทุกแนวนะคะฟังได้ทุกแนวเลยฟังเมทัลก็ได้ร้องก็ได้ EDM ก็ได้ป๊อปก็ได้ K-pop J-pop มันฟังได้หมดเลยนะคะเพราะว่ากลางแหลมเนี่ยมันไม่เด่นมันไม่แสบแล้วก็มีเสียงกระเดื่องที่ชัดเจนแจ่มแจ้งมากๆนะคะ แต่ว่าเบสเนี่ยมันก็จะไม่ได้กระแทกหรือว่าลงลึกขนาดนั้นแต่มันเป็นเบสที่ดิฉันชอบนะคะแต่ว่าถ้าท่านเข้าไปปรับ EQ อ่ะ ให้แบบว่าย่านเบสมันขึ้นมาเนี่ยดิฉันว่ามัน เบสมันใช้ได้เลยนะคือมวลของเบสเนี่ยพยายามจะขยายตัวเวลาที่เราไปปรับ EQ ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่า ต่อให้เบสมันน้อยเนี่ยอย่างน้อยมันก็ปรับได้นะคะ สำหรับไมค์นะคะดิฉันจัดว่าไมค์ก็คือดีมากเลยมันตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ดีมาก เสียงจิ้งหรีดก็ยังพอสู้ได้นะอันเนี้ยอึ้งมากเลยปกติแล้วเสียงจิ้งหรีดเนี่ยมันมีไม่กี่เจ้าที่ทำให้มันพอจะสู้ได้แต่อันเนี้ยทำได้นะแล้วก็เสียงลมเนี่ยก็ยังมีเข้านิดหน่อยค่ะแต่ว่าในสถานการณ์ที่มันมีเสียงรบกวนอย่างเช่นเสียงจิ้งหรีดหรือว่าเสียงลมเนี่ยมันยังเข้าอยู่แต่ว่าตัวเสียงคนพูดเนี่ยมันชัดเจนไม่เละเทะทำให้เสียงคนพูดเนี่ยมันเด่นกว่าเสียงรบกวนถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เงียบสนิทแต่ดิฉันคิดว่าไมค์เนี่ยก็คือดีใช้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Edifier Neodots ในที่ที่ไม่มีเสียงรบกวน เสียงเป็นยังไงบ้างชัดไหม 1 2 3 4 สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Edifier Neodots ในที่ที่มีเสียงรบกวน เสียงเป็นยังไงบ้างชัดไหม 1 2 3 4 สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Edifier Neodots ในที่ที่มีเสียงรบกวนแบบธรรมชาติ เสียงเป็นยังไงบ้างชัดไหม 1 2 3 4 สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Edifier Neodots กับพัดลมเบอร์ 3 เสียงเป็นยังไงบ้างชัดไหม 1 2 3 4